ตรงบริเวณไหนตรงเนี้ย
เอ่อตัดเอ่อ ตัดตัดตรงไหนก็ได้แล้วก็
ตัดเลย
ตัดเลยแล้วก็เอา
เตรียมถุง ก่อนที่เราจะตัดเราก็ต้องเตรียมถุงไว้ด้วยเนาะ
ใช่เตรียมถุงไว้ด้วยเพื่อว่าเราจะเอาน้ำนะคะเอาน้ำยาง
โอ้โหแล้วก็ตัวนี้ มันจะมียางออกมา
ใช่เราจะ
ยางนี่ต้องระวังมากเลยอย่าให้มันกระเด็นใส่เสื้อนะครับ
ใช่
ถ้ามันกระเด็นใส่เสื้อนี่ เสื้อเสียไปเลยนะครับ อันนี้วางไว้ตรงไหนได้
เอาถุงถุงถุง เอาวางไว้ที่เก้าอี้ก็ได้หรือว่าวางไว้ใน
วางไว้บนนี้
เออวางไว้บนใบกล้วยก่อน เพราะยางจะได้ไม่เลอะเออพื้น
แล้วยางยางกล้วยตัวนี้มีประโยชน์ยังไงเอ่ย
ยางกล้วยจะมีคุณสมบัติทำให้ขั้วเหนียวเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมน้ำ รดต้นมะนาว ให้มะนาวมีขั้วเหนียว
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ผล
ใช่ใช้ได้ใช้ ไม้อื่นก็ใช้ได้แต่ว่าเออขั้วเหนียวนี่เราจะใช้กับไม้ผลแต่ว่า ไปรดกับไม้อื่นก็ได้เหมือนกันนะคะ
ขั้วเหนียวนี่ก็หมายความว่าอ่าลูกมันไม่มันไม่หลุดง่าย
ใช่ ไม่หลุดจากต้นไม่หลุดจากเออกิ่ง
ครับ มันจะไม่หลุดง่าย